ความหมายของ Animation Animation หรือ Animation รวมทั้งคำว่า Animate มาจากรากศัพท์ลาติน Animate มีความหมายว่าทำให้มีชีวิต หรือภาพเคลื่อนไหว หรือภาพการ์ตูนที่เคลื่อนไหวได้ การนำภาพนิ่งหลาย ๆ ภาพ มาฉายต่อเนื่องกันด้วยความเร็วทำให้เกิดภาพลวงตาขึ้นมาของการเคลื่อนไหวออกมา โดยปกติความเร็วของภาพจะเคลื่อนไหวด้วยการฉายความเร็วที่ต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของการแสดงผลครับ โดยถ้าฉายเป็นภาพยนตร์เมื่อสมัยก่อนจะฉายด้วยความเร็ว สิบหก เฟรมต่อวินาที แต่ในปัจจุบันนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เฟรม หรือ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีครับ ซึ่งการนำคอมพิวเตอร์มาช่วยสร้าง Animation อย่างแพร่หลาย และกำเนิดออกมาหลากหลายรูปแบบตามรูปแบบและประเภทที่แตกต่างกัน ประเภทของ Animation แบ่งออกเป็นดังนี้ หนึ่ง Draft Animation หรือ Cel Animation คือ Animation แบบดั้งเดิมที่เกิดจากการวาดทีละภาพหลาย ๆ ภาพนำมาเรียงต่อกันและฉายออกมาด้วยความรวดเร็วจนเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือภาพลวงตานั่นเอง Stop Motion Animation หรือ Model Animation เป็นการใช้เทคนิคการถ่ายภาพหุ่นจำลอง ไม่ว่าหุ่นนั้นจะทำจากดินเหนียว ดินน้ำมัน หรือวัสดุต่างๆ รวมถึงคนจริงๆ ก็ได้เหมือนกัน แล้วค่อยๆ ขยับทีละนิด เพื่อถ่ายทีละรูป แล้วนำมาเรียงต่อกันด้วยจำนวน แปดถึงยี่สิบสี่ ภาพต่อวินาที สาม Computer Animation คือการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกช่วยในการคำนวณสร้างภาพ จะเรียกการสร้างภาพเคลื่อนไหวด้วยคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ Animation ปัจจุบันนั้นมีซอฟต์แวร์ผลิตภัณฑ์ Animation ให้เลือกใช้เยอะมาก เช่น สาม ดี Max Adobe Flash Adobe After Effects Blender และ Roblox Studio ที่เราใช้กันอยู่ คอมพิวเตอร์ Animation นั้นออกตามลักษณะของภาพได้สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง Animation สองมิติ หรือ Animation สอง ดี และ Animation สามมิติ หรือ Animation สาม ดี
สาม หลักการ Animation สามดี หลักการสร้าง Animation สามดี เป็นการนำหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบดั้งเดิมมาใช้ หนึ่งในแนวคิดที่สำคัญที่สุดของงาน Animation ก็คือเรื่องของ Keyframe เมื่อได้ฉากที่สมบูรณ์ดีแล้ว เนื้อเรื่องจะถูกแบ่งออกเป็นฉากๆ โดย Animator จะวาดท่าหลักๆ ในแต่ละฉาก ซึ่งท่าหลักเหล่านั้นจะเรียกกันว่า Keyframe จากนั้นจะส่งต่อให้ Animator วาดท่าทางในแต่ละเฟรมที่อยู่ระหว่าง Keyframe ซึ่งเฟรมเหล่านั้นเรียกว่า In-between ต่อไป ขั้นตอนการวาด Keyframe และ In-between ด้วยมือเนี่ย เป็นขั้นตอนที่ต้องลงมือลงแรงอย่างมาก นอกจากนี้ผู้วาดยังไม่สามารถเห็นได้ว่าภาพที่ได้มามันจะเป็นยังไง จนกว่าจะวาดทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ สำหรับงาน Animation ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์ ก็ใช้หลักการที่คล้ายๆกันเลย เริ่มจากกำหนดท่าทางของตัวละครในเฟรมสำคัญๆ แล้วปล่อยให้ซอฟต์แวร์ช่วยสร้าง In-between การทดสอบภาพก็สามารถทำได้ทันทีหลังจากการตั้ง Keyframe สี่ ขั้นตอนการสร้าง Animation สี่จุดหนึ่ง Pre-production ขั้นตอนเตรียมการ เขียนบท เป็นขั้นตอนเริ่มแรกของงานที่มีความสำคัญอย่างมากขั้นตอนหนึ่ง เพราะว่า Animation เรื่องนั้นๆจะสนุกไหม ดูเข้าใจหรือเปล่า ผู้ชมจะมีอารมณ์ร่วมหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการเขียนบทนี้ ทั้งการออกแบบตัวละคร ฉาก โดยกำหนดรายละเอียดของส่วนต่างๆให้ชัดเจน เช่น สี ลักษณะความสูง มุมต่างๆ ชุด หรือรายละเอียดปลีกย่อยของฉากและตัวละคร เพื่อให้นักออกแบบ นักวาดภาพ หรือคนทำ Animation แต่ละคนเข้าใจตรงกัน และผลิตภาพการ์ตูนออกมาเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน การเขียนสตอรี่บอร์ด คือขั้นตอนในการทำบททั้งหมดที่เสร็จแล้วมาทำเป็นภาพเพื่อกำหนดมุมมอง แสดงวิธีการเล่าเรื่อง กำหนดรายละเอียดต่างๆ อย่างคร่าวๆ รวมถึงแสดงให้เห็นความต่อเนื่องของภาพ สี่จุดสอง Production ขั้นตอนการทำงานจริง วาง Layout คือการวาดภาพ ลงสี และกำหนดมุมภาพ รวมถึงตำแหน่งของตัวละครอย่างละเอียด และวางรายละเอียดในแต่ละช็อตว่าตัวละครจะเคลื่อนไหวมีมีการแสดงอารมณ์อย่างไรให้ชัดเจน สร้างฉากคือการวาดและสีฉากทั้งหมดให้ตรงตามที่วางรายละเอียดเขาไว้ สี่จุดสาม Post Production ขั้นตอนตกแต่งปิดงาน การประกอบรวมภาพทั้งหมด Compositing ในขั้นตอนนี้เป็นการนำภาพตัวละครที่ถูกทำ Animation เคลื่อนไหว แล้วเอามารวมกับฉาก และตกแต่งแสง สี เพิ่มเติมเข้าไปให้มีความสวยงาม และเสริมให้ได้อารมณ์มากยิ่งขึ้น เป็นกระบวนการที่นำช็อตต่างๆ ที่ประกอบรวมกันทั้งหมด และตกแต่งเรียบร้อยแล้ว มาตัดต่อรวมกัน ดนตรี และเสียงประกอบต่างๆ เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการสร้างกระบวนการสร้างขึ้นมานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทแรก ในคลิปต่อไปจะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโปรแกรม Roblox Studio เชิญรับชมต่อได้เลยครับผม